ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็จะนำเสนอชุดเบญจภาคีเนื้อเบญจสิริชุดที่2นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่4นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์พระซุ้มกอนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะว่าหน้าสีก็จะพาดจากข้างบนลงข้างล่างเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นชุดเดียวกันนะครับ4องค์นะครับ ก็เราก็จะเห็นลักษณะของลวดลายนะครับ พิมพ์ก็จะออกชัดเจนนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ก็จะเห็นเม็ดมวลสารครับ ถ้าเราเอียงนะครับ เราจะเห็นเม็ดมวลสารเม็ดทองนะครับโรยอยู่ทั่วไปนะครับ แกลไซต์ก็จะขึ้นนะครับ ค่อนข้างที่จะหนานะครับ แกลไซต์นะครับ ด้านข้างนะครับ เราก็จะเห็นเม็ดมวลสารนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีตราครุฑอยู่นะครับ ก็จะเห็นเม็ดมวลสารเม็ดทองนะครับ อยู่ทั่วไปนะครับ นะครับเศษพระซุ้มกอนะครับ ก็จะเป็นสูตรของสมเด็จวัดระฆังนะครับ